ที่ปู่ถามว่าสง์ที่เป็นสลณนาไม่ได้ถามผ้าหัวโลนห่มผ้าเหลืองทุกคนก็มีพระสงฆ์เป็นสรณนอยู่เนี่ย แล้วพากันปฏิบัติอย่างไรถึงไม่รู้จักพระสงฆ์เป็นสรณะถ้าไม่รู้จักสังฆังสระนังคัจฉามิแล้วจะมีพรมเกิดขึ้นมาหรือถ้าไม่เห็นธรรมังสระนังคัจฉามิจะปฏิบัติทำความสะอาดได้ยังไงจะเข้าสู่นิพพานได้ยังไง ถ้าไม่เห็นธรรมอ่ะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราแต่ถาคตผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นปฏิบัติเราแต่ถาคตธรรมที่เป็นศาณะอยู่ที่ไหน,นเราก็สแสวงหาธรรมแสวงหาโมกขธรรมไม่ใช่หรือขามพุทธ,ธาการ